กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะและในวันนี้เนี่ยผมกลับมาอยู่ใน map ร่อนทองร่อนใจนั่นเองท่านผู้ชมคือต้องบอกเลยว่าบิวของผมในตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะดีแล้วคือเป็นบิวที่อื้อหือ <laughs> ใช้เวลาในการฟาร์มเนี่ยคือเป็นวันนะท่านผู้ชมเป็นวันจริงๆนะคือฟอสซิลคาวอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ากว่าจะหาฟอสซิลหัวกะโหลกได้นี่คือเป็นชาติท่านผู้ชมส่วนอันนี้นะฮะคือเป็นของที่แบบว่าของใหม่เป็นในส่วนของ Fortune Pendant นั่นเองท่านผู้ชมคืออันนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเป็นอันที่ดีที่สุดสำหรับผมเลยนะเพราะว่าโชคเนี่ยบวกสามร้อยแปดสิบสอง Dig Strength เนี่ยบวกหนึ่งร้อยแปดสิบ Capacity เนี่ยบวกหนึ่งร้อยสามสิบเก้าแล้วก็ Dig Speed เนี่ยมันเป็นข้อเสียนะฮะคือติดลบเนี่ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ Size Boost เนี่ยบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยท่านผู้ชมคืออันนี้เนี่ยเป็นอันที่ต้องบอกเลยว่าดีที่สุดแล้วก็ใช้ combo กับนี่นะฮะ Mithril Ring นั่นเองคือ Mithril Ring เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเป็นแหวนที่โคตรดีนะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าก่อนที่เราเนี่ยจะไปขุดหาของกันผมขอ craft Mithril Ring เพิ่มสักสองวงได้ไหมเออเพราะว่าผมเนี่ยจะทำการอัพให้มันเป็นหกดาวนั่นเองคือของเนี่ยน่าจะมีพอนะฮะเอาเป็นว่าอ่ะอันนี้อืมหนึ่ง สองแล้วก็เอาในส่วนของอ่า Mithril นี่ผมมีหลายชิ้นเอาเอาหกกิโลมาแล้วก็ Starshine อ่า Starshine อันหนึ่งแล้วก็เอาในส่วนของอืม Cinnabar โอเคห้าดาวพอดีฮะอันนี้ craft มาหนึ่งอันแล้วก็ craft อีกหนึ่งอันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปอัพแล้วคือ Mithril Ring อืมคือ craft ได้อีกหนึ่งอันอันนี้เอามาแล้วก็ Mithril นี่เอาสักห้ากิโลนี้ได้ไหมเออเดี๋ยวลองดูซิอ่าแล้วก็ Cinnabar คือ Starshine ขาดอะไรอีกอื้อหืออันนี้อันหนึ่งโอ้ได้สี่ดาวอะท่านผู้ชมคืออันนี้ได้แค่สี่ดาวเอาเป็นว่าผมเนี่ยจะต้องเอา Mithril โอ้โหต้องเสีย Mithril แปดจุดห้า กิโลไปนะฮะถึงจะได้ห้าดาวโอเคไม่เป็นไรเอาเป็นว่ามาเลยเริ่ม craft วงที่สองฮะแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยเอาไป enchant กันก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอ buff โชคก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะไปขุดหาหาสร้อยที่มันดีที่สุดอีกหนึ่งชิ้นอุ้ยอันนี้อันนี้ผมมีแล้วเนี่ยอืมอันนี้เอ้ยอันนี้ยังไม่มีอ่ะเอออันนี้น่าน่าจะหมดนะฮะเอาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาสักประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็อันนี้มาอันนี้มาสักสามสักสี่หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่แล้วก็ซื้อโทเทมไปด้วยฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะไป buff แล้วคือจะไปขุดหาในส่วนของอืมของทำสร้อยอ้าวเดี๋ยวนะ Meteor มาพอดีเลยไม่ต้องเรียก <laughs> ไม่ต้องเรียก Meteor นะฮะแต่ว่าเราเนี่ยซื้อโทเทมมาเผื่อเอาไว้นั่นเองท่านผู้ชมและก็เดี๋ยวผมเนี่ยทำการไป buff อีกที่หนึ่งนะฮะซึ่งจุดนี้เนี่ยต้องมา buff ตลอดนั่นเองท่านผู้ชมเพราะว่ามันให้โชคเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะอันนี้บวกไปบวกไปสักสามสักสี่แล้วก็อันนี้บวกมาอืมบวกมาอีกเยอะๆ <laughs> ตอนนี้เนี่ยโชคของผมอยู่ที่ สามพันเก้าสิบ ท่านผู้ชม สามพันเก้าสิบ นะฮะคือตอนนี้เนี่ยยังไม่มีโทเทมนะถ้าเกิดว่ามีโทเทมเนี่ยน่าจะประมาณ หกพัน เออเยอะมากเลยนะโอเคเอาเป็นว่าก่อนที่เราเนี่ยจะไป buff อะไรต่างๆนานาผมขอไป ไปรวมก่อน โอ้โฮ ยังมีอีกหลายอย่างที่ผมเนี่ยจะต้องทำนะ เพราะว่ารวมมาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเอาไปรีใช่ไหม เออ ไปทำให้มันแหวนมันดีขึ้นอีกอะ อันนี้รวมไปได้ หก ดาว โอ๊ย โชค สอง ยี่สิบถึงเก้าสิบ นะฮะ ยี่สิบถึงสี่สิบสอง ยี่สิบถึงสี่สิบสอง โอ๊ย ผมว่าไม่ได้แย่นะ ห้าถึงยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ คือผมว่าก็ใช้ได้อะ รวมมาฮะ อุ๊ย ได้มา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่า ก็ไม่ได้แย่นะท่านผู้ชม ก่อนอื่นเดี๋ยวผมอาจจะต้องเอาไป เอาไปรีก่อน คือต้องกลับมาที่เมืองนี้ อืม หก ดาวอยู่ไหน คือแหวน หก ดาว อันนี้เปล่า โอเค เหมือนว่าผมเนี่ยจะเจอแล้ว Mithril Ring หก ดาว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยรีสักหน่อย เอาสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วกันนะ เออ ได้ไหม หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ โอ๊ย แต่ก็มาใช้ได้นะ แต่คือ ผมอยากได้ดีกว่านี้อะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือมันก็ดีอยู่นะจริงๆ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอยากได้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ โอ้โฮ เหมือนเดิมเลยเปล่าเนี่ย เหมือนจะเหมือนเดิมนะ <chuckles> คือสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมพี่ อันนี้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมว่ามันยังใช้ไม่ได้ และเหมือนว่าผมเนี่ยจะได้ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มา คือบวกโชค แปดสิบสี่ Dig Speed สี่สิบ Check Speed สามสิบเจ็ด Sell Boost เนี่ยบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอามาแทนวงนี้ เออ โอ้โฮ คือ <tsk> หก ดาวนี่มันไม่ธรรมดาจริงๆ <chuckles> ไม่ธรรมดาจริงๆว่ะท่านผู้ชม โชคของผมตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ฮะ คือเยอะมากเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยมาขุดที่นี่เลย ที่ที่ต้องบอกเลยว่าแจ่มแจ้งที่สุดฮะ คือเป็นที่ที่ผมเนี่ยอยากได้ของทำสร้อยอันนี้อีกอันหนึ่ง เพราะว่าอยากจะเอาไปอัพให้มันเป็น หก ดาวนั่นเองท่านผู้ชม โอเค เอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยผมต้องวางโทเทมนะฮะ วางไว้ อะ แล้วก็วาง วางโทเทมอีกอันหนึ่ง Strength Totem คือตอนนี้เนี่ยขุด ขุด speed เท่าไหร่ละ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขุด speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ฮะ Size Boost เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ Sell Boost อยู่เท่าไหร่ สองร้อยแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ คือ โอ้โห ถือว่าใช้ได้นะ Dig Strength ของผมเนี่ย หกร้อยสิบสอง เยอะมาก หกร้อย <chuckles> ขุดทีเดียวเต็ม โชคของผมตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ หกพันสามร้อยแปดสิบสี่ นั่นเองท่านผู้ชม คือเยอะมากเลยนะ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอปรับไอ้นี่ก่อน เพราะว่าผมมีขาย auto ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวปรับขาย Legendary ไปด้วยนะฮะ เอาแค่ของ Mythic ขึ้นไปเท่านั้นเอง อืม ตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าผมขุดเร็วมาก ขุดเร็วแบบว่าแล้วก็ร่อนเร็วด้วยท่านผู้ชม ดูดิ แต่คือโชคของผมเนี่ยมันเยอะมากเลยนะ เยอะแบบเยอะมากนะฮะ แต่ว่า เออ ของแดงจะต้น <chuckles> มันจะต้องออกสักอันหนึ่งอะของแดง ผมอยากได้ของแดงสักหนึ่งชิ้นนะดิ ขอหนึ่งชิ้นนะฮะ ขอหนึ่งชิ้น ขอแบบว่าขอ Exotic ก็ได้นะ เพราะว่าจะได้อัพหกดาวสักทีนะฮะ ตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ผมเนี่ยขุดมาอย่างเนิ่นนาน มันไม่มีวี่แววของของ Mythic แม้แต่ <chuckles> แม้แต่ชิ้นเดียวอะท่านผู้ชม Oh my god คือบนนี้มันขุดยากมากจริงๆนะ ผมต้องบอกเลยว่าของ Mythic กว่าแต่ละชิ้นเนี่ยกว่าจะออกเนี่ยมันยากมาก คือแม่งโคตรยาก คือผมเนี่ยอาจจะฟลุกได้มาท่านผู้ชมอาจจะแบบว่าไม่ได้ <chuckles> ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ แต่รู้สึกว่าน่าจะฟลุกได้มานะฮะ ของ Mythic ต่างๆเนี่ย คือของผมในตอนนี้เนี่ยโชค หกพันสามร้อย แต่ว่าของ Mythic เนี่ยยังไม่มีเลย แม้แต่ชิ้นเดียวนะฮะ แล้วคือในตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่า Meteor เนี่ยน่าจะใกล้หมดแล้วท่านผู้ชม เออ น่าจะใกล้หมดแล้ว คือแต่ไม่ ไม่ได้สักชิ้นเลยจริงๆนะ เออ แบบ <chuckles> เกลือมากอะ คือไม่คิดว่ามันจะเกลือขนาดนี้นะเนี่ย ขนาดผมขุดมานานก็ยังไม่คิดว่ามันจะเกลือขนาดนี้ เออ นี่ขนาดแบบบัฟทุกอย่างแล้วนะ โอ้โฮ สุดยอดเลย <chuckles> สุดยอดจริงๆนะฮะ สุดยอดมาก เอาเป็นว่า อื้อฮือ คือผมเปลี่ยนจุดขุดดีกว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองไปขุดในถ้ำภูเขาไฟสิ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ต้องการในส่วนของ Volcanic Core นะฮะ เพราะว่าผมเนี่ยอยากจะอัปเกรดในส่วนของ Fossil Crown เนี่ยให้เป็น หก ดาวนั่นเองท่านผู้ชม คือต้องตอนนี้เนี่ยต้องการ Volcanic Core เฮ้ย มี อ๋อ มีคนวางโทเทมอยู่ด้วย อ๋อ ใช้ได้ ใช้ได้ ถือว่ามีโอกาสได้ Volcanic Core นะฮะตอนเนี้ย เอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยผมต้องการของแดงปลอบใจ คือของแดงอะไรก็ได้ที่มันแบบสามารถปลอบใจผมได้สักหนึ่งชิ้น คือไม่ใช่ชื่อแดงนะ <chuckles> แต่เป็นของแดงจริงๆ เออ ของระดับ Mythic ระดับ Exotic อะไรอย่างเงี้ย ผมอยากได้สักหนึ่งชิ้นนะฮะ เพื่อปลอบใจของผมหน่อย ปลอบใจดวงน้อยๆของผมเนี่ยแหละ และเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ย Meteor เนี่ยจะหมดแล้วท่านผู้ชม คือผมต้องบอกเลยว่าของแดงเนี่ยไม่มีสักชิ้นเลย ตั้งแต่ขุดมาไม่ได้ของแดงสักชิ้นเดียว ไม่มีแม้แต่เงา <chuckles> เงาก็ไม่มี โอ้โฮ สุดยอดแมป อื้อฮือ คือหรือว่าวันนี้ดวงของผมอาจจะไม่ดีก็ได้นะ เออ มีความเป็นไปได้นะฮะ เพราะว่าผมใช้ดวงไปหมดแล้วไง เออ กับสร้อยที่ผมเนี่ยคราฟมาเป็นสร้อย Exotic อะนะ ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้นะฮะ คือในแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยมัน <tsk> มีแต่ของทองไม่มีของแดงเลย อื้อฮือ คือไม่รู้ว่าจะต้อง <chuckles> สาธยายความอะไรต่างๆนานา ไม่รู้ว่าจะต้องพูดอะไรอะท่านผู้ชม เพราะว่ามัน มันเกลือมากจริงๆนะฮะ คือแบบว่า โอ้ ไปดีกว่า ผมเศร้าแล้ว <chuckles> วันนี้เนี่ยไม่ได้อะไรเลยจริงๆนะฮะ ไม่ได้แบบไม่ได้จริงๆนะท่านผู้ชม แต่ว่าสิ่งที่ผมได้มาเนี่ยนั่นก็คือแหวนนะฮะ Mithril หก ดาวนั่นเอง คือเป็นแหวนที่ดีมากนะท่านผู้ชม สำหรับใครที่ยังไม่ได้คราฟแหวน Mithril เนี่ยก็อย่าลืมไปคราฟกันนะฮะ เพราะว่ามันเป็นแหวนที่ค่อนข้างดีเลย โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ